สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่คนวันพฤหัสบดี ดวงรายสัปดาห์ 1-8 มกราคม 2569 ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook หรือทักแชท TikTok นะคะ 10 ดาบ 2 ถ้วย 2 ดาบ จบแล้วเริ่มต้นใหม่ ปีใหม่เริ่มใหม่ จำไว้แค่นี้ คนวันพฤหัสปีใหม่เริ่มใหม่ ดาวพฤหัสถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีเมถุน ให้เราได้เริ่มต้นใหม่นะ 2 ถ้วยคือข้อเสนอและโอกาส 2 ดาบคือความลำบากใจ บางคนได้อะไร2อย่างพร้อมกัน เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูก ไพ่ใบนี้หมายถึงการจบการสะสาง แต่บางครั้งอาจารย์ก็ต้องบอกตรงๆนะว่าบางอย่างอาจจบไม่สวย เช่น อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ ลาออกจากที่เก่าจบไม่สวย หรือบางคนถูกเลิกจ้าง จำเป็นต้องเปลี่ยนงานย้ายงาน บางคนมีข้อเสนอ มีข้อบางทีแบบ มันมีตัวเลือกเข้ามา แต่เรารู้สึกว่าข้อเสนอ2อันนี้มันลำบากใจจังเลยอะจะเลือกซ้ายก็กลัว จะเลือกขวาก็กังวล บางคนมีเรื่องของความเกรงใจ บางคนมีเรื่องของความอึดอัดใจ บางคนรู้สึกเสียดาย รักพี่เสียดายน้องเลือกไม่ถูก ถ้าให้คำแนะนำตามไพ่ ไพ่2ถ้วยคือไพ่ที่ดีที่สุดใน3ใบนี้ 2ถ้วยคือข้อเสนอและโอกาสที่ดีที่ใช่ เพราะฉะนั้นงานที่ใช่ องค์กรที่ใช่ สภาพแวดล้อมที่ดี อย่ามัวแต่ลำบากใจ มันต้องมีที่ใช่สำหรับเรา ถ้าไม่เลือกก็อยู่เหมือนเดิม อยู่ที่เดิม แล้วถ้าจะอยู่ที่เดิมต้องระวังโดนแทงข้างหลัง 10 ดาบเป็นไพ่แทงข้างหลัง 2 ดาบเป็นไพ่อึดอัดใจลำบากใจ ทำอะไรช่วงนี้อย่าไว้ใจใครเยอะ สั่งงานใครตรวจสอบตรวจเช็คด้วย หรือแม้แต่คนที่เราคิดว่าดี บางทีมันอาจจะกำลังจ้องจะแทงข้างหลังเราอยู่ก็ได้ ต้องระวังให้มาก เจ้าของธุรกิจก็อย่าไว้ใจลูกน้องหรือหุ้นส่วนมาก มีเกณฑ์โดนโกงโดนยักยอกนะ ต้องระวังด้วยนะ การเงินช่วงนี้มันจะมีอยู่2เรื่องที่ให้โชคให้ลาภกับตัวคุณ ข้อที่1 10 ดาบเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นความตาย มีคนตายแล้วเราได้รับมรดกจากคนตาย อีกเรื่องหนึ่งหมายถึงผัวตายเมียตาย หรือเป็นคู่ครองคู่ชีวิตก็ได้นะอ่ะพูดตรงๆแบบอย่าหาว่าอาจารย์แบบใจร้ายนะ คู่ครองคู่ชีวิต การพลัดพรากสูญเสีย อย่างแรกเป็นเงินจากคนตายจากความตายเงินมรดกเงินประกัน อีกเรื่องหนึ่งเป็นโชคลาภ คนตายเข้าฝัน หรือไปร่วมงานศพงานขาวดำ เลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตายให้โชค อย่างที่สองมาจากคู่ครองนี่แหละ แต่มาจากเป็นหรือจากตาย อันนี้ก็ลุ้นกันเอา ถ้ามาแบบเป็นๆก็คือของขวัญของรางวัลของมีค่า เลขอายุแฟนให้โชคให้ลาภ ถ้ามาจากสิ่งที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือเนี่ยแหละ การพลัดพรากสูญเสีย บางคนแฟนมีเคราะห์เจ็บหนักป่วยหนัก บางคนมีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของแฟน หรือคนรักเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะ เพราะว่าไพ่แบบนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเงิน และเกี่ยวข้องกับคนรักด้วยนะ อาจจะมีอีกเรื่องนึงก็คือข่าวดี เรื่องของคนชวนไปหาเงิน ชวนไปหารายได้ มีข้อเสนอใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆ มีเงิน มีงานอะไรบางอย่างเข้ามา ก็ถือว่าดีนะ อาจจะเป็นเรื่องของคู่หุ้นส่วน คู่พันธมิตร มีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้ เรื่องของการทำสัญญา เอกสารทางการเงิน ต้องรอบคอบ ช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงิน ระวังโดนโกงไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีช่วงนี้ควรทำประกันสุขภาพ หรือทำประกันโรคร้ายแรง แก้เคล็ดเสริมดวง รวมไปถึงสามารถบริจาคเลือด หรือทำบุญกับโรงพยาบาลแก้เคล็ด ใครตั้งท้องตั้งครรภ์ อย่าลืมนะคะ มันมีไพ่แท้งลูกแท้งบุตร ต้องดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัด ไพ่เจ้ากรรมนายเวรแรงเหมือนกัน มีโอกาสเลือดตกยางออกใครสนใจทำประกันอย่าลืมนะ แม่หมอส้มมะตัวแทน AIA ทักมาปรึกษากันได้ ส่วนในเรื่องของการ ดูแลในเรื่องของความรักคนรัก เรื่องแรกก็คือเรื่องของแฟน ในเรื่องของการมีเคราะห์หรือเจ็บหนักป่วยหนักต้องระวัง อย่างที่สองมันจะมีเรื่องของการนอกใจหรือสร้างความอึดอัดใจอะไรบางอย่างให้แก่กันและกัน อันนี้ต้องดูดีๆนะ คุยได้เคลียร์ได้ก็ไปต่อ บางคนมีเรื่องของชู้รักชู้สาว บางคนมีเรื่องของการจับปลาสองมือ เจอคนถูกใจ แต่มีแฟนอยู่แล้วหรือยังไงก็ต้องดูดีๆ เพราะว่าสองดาบมันมากับสองถ้วย สองถ้วยคือความถูกใจ แต่สองดาบเป็นไพ่ลำบากใจ คนมีคู่ต้องระวัง มีแฟนแล้วแต่อยู่ดีๆไปเจอคนที่ถูกใจกว่า ก็อาจจะสร้างความลำบากใจหรืออึดอัดใจอะไรบางอย่างได้เช่นกัน ส่วนคนโสด สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้ สองถ้วยคือคู่แท้นะ เจอคนถูกใจเคมีตรงกันเข้ากันได้ แต่ต้องดูดีๆว่ามีอะไรที่เป็นพันธะหรือเปล่า เช่นเขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่า หรือตัวเรากำลังคุยๆกับอีกคนนึงอยู่ยังไม่ได้ตกลงปรงใจ แต่ไปเจอคนใหม่ที่ใช่กว่า ก็รู้สึกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่กล้าจะปฏิเสธ คนนี้ก็เสียดาย คนนี้ก็ดี มันจะมีอารมณ์รักพี่เสียดายน้อง อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนหรืออะไรไม่รู้ ช่วงนี้อารมณ์ของคนวันพฤหัสบดีในช่วง 1-8 มกราคมเนี่ยจะมีอะไรที่มันเป็นความย้อนแย้งในตัวเอง ความถูกต้อง ความถูกผิด สิ่งที่ใช่ สิ่งที่ถูกใจกับความถูกต้องอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องหมด ถ้าจะต้องเลือกต้องตัดสินใจให้เลือกความถูกต้องนะ ส่วนความถูกใจแล้วมันถูกต้องด้วย นั่นคือกำไรของตัวเรา แล้วช่วงนี้ก็ต้องเน้นย้ำเรื่องของความรอบคอบนะโดยเฉพาะไพ่ศัตรู 10 ดาบแทงข้างหลังเนี่ยมันค่อนข้างโดดเด่นชัดเจน แต่เรื่องความเป็นความตายห้ามไม่ได้ อันนี้พูดยาก ถ้ามันจะมีงานขาวดำจริงๆก็จำเป็นต้องยอมรับ เพราะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ สุขภาพย้ำแล้วนะ มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะ หรือสุขภาพแฟนด้วยนะคะ สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร ป้องกันผี ป้องกันภัยนะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร บูชาบ่วงนาคบาศ จากเกลียดกันนะ จากไม่ชอบกัน กอดกัน รักกัน สามัคคีกัน สัญลักษณ์ของเนี่ย บ่วงนาคบาศเนี่ย เสริมเงิน เสริมงาน เสริมโชคลาภ เสริมคนเมตตาเอ็นดู ใครที่ศัตรูเยอะนะ หรือช่วงนี้ใครที่รู้สึกไม่ปลอดภัย พกบ่วงนาคบาศไว้ เปลี่ยนใจศัตรูให้กลายเป็นมิตรส่วนเรื่องเงินใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดี ความรักคู่ไหนสุ่มเสี่ยงจะมีปัญหา กอดกันไว้แน่นๆ บูชาพญานาคพกติดตัวไว้ ชุดนี้ 239 บาท ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง แคปหน้าจอส่งมาหรือพิมพ์คำว่าสนใจบูชาพญานาคนะคะ ช่วงนี้เลขเด่นเลขมงคล 1022 1022ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวทักแชทมาได้ ทุกช่องทางรับสู่ดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซีนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแล้วก็แผ่เมตตาบ่อยๆ ช่วงนี้โดยเฉพาะให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรจองกรรมอยู่ในขณะนี้ มีสติและบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ